สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการท่องเที่ยวธรรมกับธรรมสถาน สถานที่ที่ผมกำลังอยู่ที่นี่นะครับก็คือวัดแม่พระลูกประคำกาลวา ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญ ในประวัติศาสตร์ของศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพมหานคร สถานที่แห่งนี้นะครับมี ประวัติศาสตร์อันยาวนานสืบเนื่องไปจนถึง ช่วงปลายของกรุงศรีอยุธยานะครับโดยที่ ชาวโปรตุเกส ได้อพยพย้ายถิ่นฐานลงมาจากกรุงศรีอยุธยาในช่วงปลายก่อนที่จะเสียกรุง นะครับแล้วก็ได้มีการ ตั้งชุมชนในบริเวณแถบนี้ ทีนี้เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปนะครับในสมัยกรุงธนบุรีเมื่อมีการตั้งชุมชนชาวโปรตุเกสที่กุดีจีนหรือวัดซันตาครูส ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีความ วุ่นวายนะครับในชุมชนชาวโปรตุเกสเนื่องจากว่า ชาวโปรตุเกสบางกลุ่มเนี่ยไม่ต้องการที่จะอยู่ภายใต้การปกครองของมิชชันนารีฝรั่งเศสดังนั้นนะครับจึงได้มีการแยกตัวออกมาจากชุมชนซันตาครูส ทีนี้เมื่อเข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์ในช่วงสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ชาวโปรตุเกสกลุ่มนี้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็รับราชการเนี่ยก็ได้ทูลขอพระราชทานที่ดินจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับซึ่งก็ได้ส่งพระราชทานตามที่ได้ทูลขออย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ชุมชนกาลวาก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับชาวโปรตุเกสที่อาศัยอยู่ที่กาลวาเนี่ยก็ได้ยอมรับอำนาจของมิชชันนารีฝรั่งเศสแล้วก็ได้ผนวก ชุมชนนี้เข้ากับชุมชนอื่นๆในกลุ่มที่เราเรียกว่ามิสังสยามครับก็ เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงแรกเนี่ยคริสตชนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่กาลวาก็จะเป็นชาวโปรตุเกส เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับต่อมาในช่วง ประมาณสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ ชาวจีนก็เริ่มจำนวนเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นในชุมชนกาลวาแห่งนี้นะครับจนถึงขนาดว่าวัดกาลวาเป็นศูนย์กลางของ การกระจายตัวของคริสตชนชาวจีนไปยังชุมชนต่างๆที่เป็นชุมชนชาวคริสต์ใน ประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ลุ่มแม่น้ำบางปะกงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับวัดกาลหว่าแห่งนี้เนื่องจากว่ามีการ สร้างมาเนิ่นนานแล้วนะครับก็มีความผุพังไปนะครับในช่วงสมัยของคุณพ่อแดชาวซึ่งในขณะนั้นเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาสของวัดแม่พระลูกประคำกาลหว่านะครับท่านก็ได้ดำริว่าอยากจะสร้างวัดหลังใหม่ขึ้นให้มีความสง่างามนะครับดังนั้นแล้วก็เริ่มที่จะ เรี่ยรายเงินจากบุคคลหลายฝ่ายนะครับเพื่อที่จะสร้างวัดแห่งนี้นะครับและในท้ายที่สุดนะครับก็สามารถที่จะสร้างวัดหลังปัจจุบันที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี้ย แล้วเสร็จในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งก็ตรงกับช่วงสมัยของรัชกาลที่ห้า โดยศิลปกรรมของวัดหลังนี้เนี่ย สร้างเป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกรีไววัลนะครับซึ่งมีความสวยงามแล้วก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมโกธิก แห่งแรกๆของประเทศไทยนะ โดยผู้ที่ ออกแบบวัดหลังนี้เนี่ยเป็นสถาปนิกที่มีความสำคัญมากในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าก็คือโจอาคิมกรัสซี โดย บุคคลอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญในการอุปถัมภ์การสร้างวัดแห่งนี้นะครับก็คือเจ้าของห้าง เคียมหัวเฮงนะครับท่านมีชื่อว่าเจคอบโลเคียกเชียงนะครับซึ่งในเวลานั้นเนี่ยท่านเป็นข้าบดีที่มีความสำคัญมากในกรุงเทพนะครับรวมถึงที่สิงคโปร์ด้วยนะครับดังนั้นแล้วท่านก็ออกทุนทรัพย์ในการช่วยเหลือก่อสร้างวัดแห่งนี้และรวมถึงสิ่งของต่างๆมากมายที่ใช้ใน ตัวศาสนสถานแห่งนี้เนี่ย ท่านก็เป็นผู้บริจาคนะครับดูได้จากบัญชีของการเลี่ยรายสร้างวัดนะครับที่มีทั้งที่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน ดังนั้นแล้ววัดแห่งนี้จึงถือได้ว่าเป็นชุมชนที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของชาวจีน ใน ประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยชาวจีนพ้นทะเลที่อพยพเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาขึ้นเรือในบริเวณแถบนี้นะครับบรรพบุรุษของชาวจีนคริสต์ในประเทศไทยจำนวนมากเนี่ยก็มีรกรากดั้งเดิมมาจากวัดกาลหว่าแห่งนี้และหลังจากนั้นค่อยๆกระจายตัวออกไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็การกระจายตัวนี้มันก็ก่อให้เกิดการตั้งชุมชนชาวคริสต์จีนในหลายๆพื้นที่ของ กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับดังนั้นแล้วสถานที่แห่งนี้มันจึงเป็นสถานที่ที่ซึมซับประวัติศาสตร์ของ ศาสนาคริสต์ในประเทศไทยรวมถึงเป็น สถานที่ที่บอกเล่าเรื่องราวของ ชุมชนชาวจีนที่มีบทบาทสำคัญในเชิงเศรษฐกิจ ของสยามในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าที่หกและที่เจ็ดเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมานะครับนอกเหนือจากในเรื่องของประวัติศาสตร์ของชุมชนแห่งนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยัง มี ในเชิงของการตกแต่งสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าณที่แห่งนี้เนี่ย ได้รับการตกแต่งด้วยรูปปั้นนะครับแล้วก็กระจกสีรวมถึงกระเบื้องต่างๆเนี่ยนะครับวัสดุทั้งหมดทั้งสิ้นที่ปรากฏอยู่ยังสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะครับได้นำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งสิ้น นะครับก็โดยมากแล้วจะนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับกระจกสีเองเนี่ยนะครับได้ถูกจัดวางเอาไว้อย่างเหมาะสมตามรูปแบบการกำหนดของศาสนจักรภายหลังจากพระสังคายนาเมืองเตรนก็คือในช่วงของการปฏิรูปศาสนานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ในกระจกสีที่นี่เนี่ยนะครับมันจะแบ่งตามเรื่องราวซึ่งเราเรียกว่าเป็นเรื่องราวข้อรำพึงในสายประคำนะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของพระเยซูเจ้าแล้วก็พระนางมารีอาซึ่งเป็นองค์ประถมภ์ของวัดแห่งนี้นะครับรวมถึง บนเพดานนะครับของวัดเนี่ยเหนือพระแท่นเองก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆที่ถูกเขียนขึ้นนะครับแล้วก็จารึกภาษาละตินนะครับซึ่งเป็นสมัญญานามของพระนางมารีอานะครับแล้วก็บนเพดานของวัดเนี่ย ก็ถูกทำให้เป็นรูปแบบเหมือนกับท้องเรือนะครับคือถ้าเราพลิกตัวอาคารเนี่ยลงมาข้างล่างนะครับกลับกันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวอาคารนี้มันมีลักษณะเป็นท้องเรือ นะครับซึ่ง สถานที่แห่งนี้มุ่งตรงไปยังทิศซึ่งเราเรียกว่าเป็นทิศตะวันออกนะครับหรือ ad orientem ในภาษาละตินนะครับนั่นหมายความว่าตัวอาคารแห่งนี้เนี่ยได้เป็นเหมือนเรือที่นำคริสตชนไปยัง สวรรค์นะครับซึ่งทิศตะวันออกเนี่ยเป็นทิศสมมุตินะครับของสวรรค์หรือกรุงเยรูซาเล็ม ถ้ามองขึ้นไปนะครับเราจะเห็นเพดานซึ่งประดับด้วยดวงดาวนะครับดวงดาวเหล่านี้เนี่ย มีนัยยะความหมาย เป็นเหมือนกับพระเยซูเจ้าแล้วก็พระนางมารีอานะครับที่เปรียบเหมือนกับ ดาวประจำรุ่งหรือว่าดาวศุกร์นะครับที่ขึ้นทางทิศตะวันออกในยามรุ่งสาง ของทุกวันนะครับเพราะว่าเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยพระเป็นเจ้าได้ทรงนำพาแสงสว่างมายังโลกนะครับรวมถึงถ้าอธิบายใน เรื่องเกี่ยวกับพระนางมารีอาเนี่ยก็จะถูกเปรียบเหมือนกับ พระนางเป็นดาวเหนือหรือว่าดาวที่เราเรียกว่าเป็นดาราสมุทรนะครับเมื่อนักเดินเรือ เดินเรือแล้วก็ ไม่มีเข็มทิศนะครับ ก็จะดูดาวดวงนี้เพื่อนำไปสู่จุดหมายปลายทางก็คือฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ดาวเนี่ยจึงมีความสำคัญในเชิงคริสตศิลป์ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีรูปปั้นของบรรดานักบุญต่างๆที่ปรากฏอยู่ยังสถานที่แห่งนี้นะครับ เลื่อยมาตั้งแต่บริเวณหน้าพระแท่นนะครับซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของวัดเลยก็คือพระนางมารีซึ่งเป็น เเราจะเรียกกันโดยทั่วไปว่าแม่พระลูกประคำนะครับแล้วก็จะมีนักบุญสององค์ซึ่งมีความศรัทธาต่อสายประคำของแม่พระ นะครับแล้วก็จะมีรูปของนักบุญแจคอบซึ่งรูปนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับเนื่องจากว่านักบุญแจคอบหรือนักบุญยากอบเนี่ย เป็น นามของผู้บริจาครายใหญ่ของวัดแห่งนี้ก็คือเจคอบโลเคียกเฉียงนะครับเพราะฉะนั้นรูปปั้นนั้นจึงถูกตั้งเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงความศรัทธาของท่านนะครับและรวมถึงเบเนดิกต์นะครับมีนักบุญนิโคลัส มีนักบุญอันโตนนะครับนักบุญฟรานซิสเซเวียนักบุญเทเรซานักบุญโจเซฟ นักบุญร็อกนะครับซึ่งจะถูกตั้งอยู่บริเวณปากประตูทางเข้าของวัดเนี่ย นักบุญร็อกเนี่ยมีความสำคัญ ในระบบสังคมของชาวคริสต์ทั่วโลกนะครับเนื่องจากว่าท่านเนี่ย เป็น องค์อุปถัมภ์ของผู้ป่วยโรคระบาดเพราะฉะนั้นวัดเก่าๆในประเทศไทยเนี่ยนะครับมักจะมีรูปท่านนักบุญร็อกเนี่ยตั้งอยู่นะครับมีบันทึกของบรรดามิชชันนารีหลายชุดด้วยกันนะครับที่บอกว่า เมื่อใดก็ตามที่มีโรคระบาดในพระนครหรือในชุมชนชาวคริสต์เนี่ยในประเทศไทย ก็จะได้มีการสวดวอนขอต่อนักบุญร็อก แล้วก็มีการแห่แหนรูปปั้นของท่านเนี่ยเพื่อให้ช่วยปัดเป่าโรคภัยต่างๆที่แพร่กระจายอยู่ในชุมชนชาวคริสต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นอกจากรูปปั้นที่แสดงถึงความศรัทธาโดยคริสตชนเองเนี่ยรูปปั้นเหล่านี้ก็ยังบ่งบอกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของ ประเทศไทยหรือในพระศาสนาจักรสากลได้เป็นอย่างดีในวัดกาลหว่าแห่งนี้นะครับมี สิ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เป็นศาสนวัตถุ ที่ บรรดานักประวัติศาสตร์แล้วก็ ชาวคริสต์ในประเทศไทยเนี่ยรู้จักกันดีเลยนะครับสองสิ่งก็คือพระรูปแม่พระสายประคำนะครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือ พระรูปพระศพของพระเยซูเจ้าซึ่งทั้งสองสิ่งนี้ได้มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ในเอกสารทางประวัติศาสตร์เนี่ยบ่งชี้ตรงกันว่า สิ่งของสองสิ่งนี้ ได้ถูกนำมาจากกรุงศรีอยุธยาก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกนะครับโดยชาวโปรตุเกสได้อพยพย้ายสิ่งของเหล่านี้มานะครับโดยรูปแรกนะครับคือพระรูปแม่พระลูกประคำเนี่ย จะถูกนำมาแห่ในทุกๆวันฉลองประจำปีของวัดกาลหว่าครับคือวันที่เจ็ดตุลาคมซึ่ง ตามปฏิทินของพระศาสนจักรโรมันคาทอลิกเนี่ยเราจะฉลองแม่พระลูกประคำส่วนพระรูปที่สองคือพระศพของพระเยซูเจ้านะครับก็จะถูกนำออกมาปีละหนึ่งครั้งในวันที่ชาวคริสต์เรียกว่าวันพระตายหรือวันที่เราระลึกถึงการสิ้นพระชนของพระเยซูเจ้านะครับหรือวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยโดยวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับจะอิงกับวันอีสเตอร์หรือวันปัสกาเพราะฉะนั้นในแต่ละปีพิธีกรรมเนี่ย วันก็จะไม่ตรงกันนะครับอย่างในปีนี้เนี่ย วันอีสเตอร์หรือวันปัสกาจะตรงกับวันที่ยี่สิบเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ก็จะตกอยู่วันที่สิบแปดเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในทุกๆปีนะครับพระรูปนี้ก็จะถูกนำออกมาให้คริสตชนเนี่ยแสดงความเคารพนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหาทรมานของพระเยซูเจ้าแล้วก็การสิ้นพระชนของพระองค์นะครับ สิ่งที่สำคัญที่ แสดงให้เห็นถึงสายธารทางประวัติศาสตร์แล้วก็พิธีกรรมในความเชื่อแบบโปรตุเกสเนี่ยก็ปรากฏอยู่ที่พระรูปพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนนี้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราไปยังชุมชนหรือว่า ประเทศโปรตุเกสเนี่ยเราก็จะพบว่า พระรูปนี้จะปรากฏอยู่ในหลายๆสถานที่ของวัดคริสต์นะครับแล้วในรูปแบบพิธีกรรมที่จะนำรูป สลักหรือรูปปั้นพระศพเนี่ยออกมาแห่แหนเนี่ยก็เป็นธรรมเนียมดั้งเดิมของชาวโปรตุเกสนะครับโดยพระรูปเองก็จะ สามารถที่จะขยับ แขนได้นะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็จะเอาพระรูปนี้ขึ้นไปตรึงบนกางเขน และหลังจากนั้นก็ได้มีการเชิญพระศพลงมาเพื่อ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหาทรมานและก็การสิ้นพระชนของพระเยซูเจ้าตามพระคัมภีร์นะครับ และรวมถึงการตกแต่งพระรูปเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วชาวโปรตุเกสหรือสเปนเนี่ยก็มักจะ สวมผมให้กับพระรูปหรือแต่งตัวให้กับพระรูปนะครับโดยผมเนี่ยในบางสถานที่นะครับชาวโปรตุเกส หรือคริสตชนที่มีความศรัทธาเนี่ย ก็จะนำผมของตัวเองนะครับก็คือไว้ผมดูแลผมอย่างดีจนยาว ในขณะที่พอเหมาะแล้วนะครับก็จะโกนศีรษะของตัวเองนำผมของตัวเองเนี่ยมาถักเป็นวิกแล้วก็ไปสวมให้กับพระรูปของ พระเยซูเจ้าหรือแม่พระหรือบรรดานักบุญต่างๆนะครับเพื่อเป็นการ แสดงให้เห็นความศรัทธาของตัวเองที่มีต่อ พระเป็นเจ้าแล้วก็บุคคลสำคัญใน ศาสนาคริสต์ เพราะฉะนั้นแล้วในชุมชนวัดกาลหว่าซึ่งเป็นชุมชนชาวจีน พ้นทะเลที่มีความสำคัญนี้ ตลอดเรื่อยมา เกือบหนึ่งร้อยสามสิบปีมานี้นะครับสถานที่แห่งนี้ได้ซึมซับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ความศรัทธาของผู้คนนะครับอิฐทุกก้อนได้ซึมซับคำภาวนาของผู้คนที่นำมาสู่พระเป็นเจ้าแล้วก็พระนางพรหมจารีมาริอาอย่างสถานที่แห่งนี้ ครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อใดก็ตามที่เราแวะเวียนหรือเข้ามาเยี่ยมชมหรือสวดภาวนาร่วมพิธีกรรมทางศาสนาในวัดแม่พระลูกประคำกาลหว่าแห่งนี้เนี่ยนอกเหนือจากความศรัทธาที่เราจะได้เห็นแล้วเรายังได้พบกับประวัติศาสตร์ที่ยังคงแสดงให้เราเห็นด้วย ประจักษ์แก่สายตาของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ เมื่อใดก็ตามที่เรามาเยี่ยมชมก็ขอให้ ทุกท่านนะครับที่มีความสนใจในประวัติศาสตร์เนี่ย ได้รับรู้ไว้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ มีบทบาทสำคัญสถานที่แห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของศาสนาคริสต์ในประเทศไทยครับ